นี้ก็มีโอกาสได้มาพูดคุยกับพ่อเหลานะฮะซึ่งเป็นเกษตรกรดีเด่นของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ทีมงาน ครับ
เอาเริ่มต้นก่อนที่ได้เป็นเกษตรกรดีเด่นมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ดี เป็นเกษตรกรดีเด่นเมื่อปีห้าศูนย์คือผม ทำโครงการไร่นาสวนผสมตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านนะมีทางหน่วยงาน โดยโดยทางที่อำเภอแหละครับทางที่อำเภอมามาทำให้เป็นผมเป็นศูนย์เรียนรู้
มีโครงการที่เราทำร่วมกันเรียกว่าโครงการหมู่บ้านสมุนไพรเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ครับ ตรงนี้นะผมต้องผมต้องขอขอบคุณนิวัฒน์กับทีมงานที่ที่เข้ามาหาผมนะครับจริงๆแล้ว ผมก็ไปศึกษาดูงานหลายหลายที่ แต่ทีนี้ผมไม่ผมไม่มีโอกาสที่จะได้ทำ ก็พอดีนิวัฒน์เนี่ยเปรียบเสมือนเขาเป็นเด็กเกิดที่นี่นะครับเป็นเด็กเกิดที่นี่แล้วเขาก็มาปรึกษาผมว่าเออพ่อเรามาทำสมุนไพร เพื่อสุขภาพของของชุมชนดีไหมเขามาเขาได้มาชวนผมเออเอาก็ดีเหมือนกันนะ ซึ่งซึ่งซึ่งผมรู้ผมผมรู้แนวทางอยู่แล้วเพราะว่า ว่าสมุนไพรในในชุมชนเราเนี่ยมันมีเยอะแต่เราไม่ค่อยรู้ชื่อ นิวัฒน์เขาก็เลยไปเก็บข้อมูลเป็นหนังสือบ้างเป็น อะไรบ้างมาให้พวกผมผมก็ทำเพื่อจะ ให้ชุมชนเรามีรายได้ครับ
มีชาวบ้านจุดประกายอยู่ท่านหนึ่งนะบอกว่านิวัฒน์หลังจากที่ช่วยพัฒนาการศึกษาแล้วเนี่ย ขอให้ช่วยพัฒนาชุมชนได้ไหมนะครับเราก็เลย รวบรวมข้อมูลนะครับทำแบบสำรวจว่าชาวบ้านเนี่ย ต้องการอาชีพเขาอยากทำอะไรได้ข้อสรุปมาก็คือชาวบ้านอยากที่จะมีอาชีพเสริมเราก็เลยมานั่งวิเคราะห์ว่าสิ่งที่ชาวบ้านมีศักยภาพที่จะทำที่ชุมชนนี้ก็น่าจะเป็นสมุนไพรชาวบ้านสามารถปลูกเองได้ธุรกิจต่อไปในอนาคตจะมุ่งมาที่ในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักนะฮะเราก็เลยมองการตลาด ไว้เบื้องต้นแล้วทดสอบตลาดโดยทำเป็นอีคอมเมิร์ซขึ้นมาซึ่ง ใช้เงินลงทุนไม่มากแล้วอีกอย่างหนึ่งเราสามารถพัฒนาเองได้ก็คือเราใช้ความรู้ของเราช่วยเหลือชุมชน ก็เป็นที่มาที่ไปหลังจากเราทดลองได้ระยะหนึ่งนะฮะเราก็มองว่ามันเป็นไปได้ก็เลยมาพูดคุยให้กับ ผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรืออบต.ให้ ได้รับรู้ว่าแนวทางที่จะทำเป็นหมู่บ้านสมุนไพรเป็นไปได้นะครับ